แต่สวัสดีครับก็วันนี้มา เขาเรียกว่าไงนะ walk walk one day walk one day ก็โดยรวม one day ของผมก็วันนี้ไม่มีอะไรเพราะว่าหนึ่งคือก็ฝนตกแล้วเราออกไปหาขับไลน์แมนไม่ได้ อ่ะทีนี้ walk one day ของผมก็คือตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงสิบสามนาที เรามาซ่อมรถจากการโดนฝนโดนฝนอะไรจนสปอตไลท์ไม่ติดกัน นี่น้องคำคูณ ก็สิ่งที่เราจะซ่อมก็คือสปอตไลท์ข้างนี้ มันโดนน้ำฝนกินอะไรจนแบบชุดสายขาดเลยก็เลยต้องมาต่อสายใหม่ ซึ่ง เดี๋ยวรถค่อยรีวิวในอีกช่องแล้วกัน ช่อง ซี เอส Moto อันนี้ก็เป็นของคนเหงาเกาใจนะครับ ก็วันเหงาๆซ่อมรถคนเดียว ฝนก็โปรยๆไปๆอันนี้อยู่ในซุ้มซ่อมรถของผมเองนะครับ ก็ อุปกรณ์ก็ยังไม่ครบเท่าไหร่ แต่ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการต่อสปอตไลท์ เนื่องจากว่าบางทีมันก็ขาดบางจุด อันนี้คือเราจะเปิดไฟขาวนะครับ ไฟขาวก็จะมีอยู่สี่ดวง ซึ่งเป็นตัวสำหรับนำทางจะไม่สูงมาก ตัวนี้ผมตั้งใจแค่ว่าเปิดเป็นสีขาวอย่างเดียว ซึ่งมันก็มีสองสีแหละ ด้วยราคามัน ส่วนตัวล่างก็จะเป็นสปอตไลท์ที่เป็นสี เหลือง ตัวนี้จะเน้นเป็นการพุ่งนะครับ ถ้าดูในลักษณะนี้ก็คือจะเป็นพุ่งขึ้นมาหน่อย คือมันกระจายเป็นวงกว้างเลยครับตัวนี้ เพื่อเอาไว้แบบส่องแล้วก็ตัดหมอกในตัว ซึ่งไอ้ความกว้างตรงนี้มันก็สามารถกว้างที่จะไปถึงพื้นได้เลย ก็สำหรับช่วงเช้าก็คงจะมีประมาณนี้ เพราะว่า ไอ้นี้ก็รถก็เป็นรถใช้ประจำ ซึ่งบางทีกลางคืนเวลาฝนตกผมก็ใช้สปอตไลท์พวกนี้แหละครับ ในการที่จะนำทางหรืออะไรต่างๆนะครับ ตัว รถนี่ก็จะมีการเพิ่มไซเรนเพิ่มเสียงเอาไว้ใช้ในการออกเหตุ เพราะว่าผมทำงานกู้ภัยด้วย ซึ่งในจุดๆนี้ก็อาจจะไม่ได้มีให้ดู เพราะว่าเราก็ไม่ได้รับเคสตลอดอะไรประมาณนี้ ก็สำหรับช่วงเช้าก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเรามีอะไรให้ติดตามต่อในวันวันหนึ่งของผมก็เดี๋ยวเราไปดูต่อ อืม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 เด้อ อ๋อไม่ต้อง อ๋อ โอ้ ไป
อย่าจม
เราเปลี่ยนชุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อของมือสองกัน ก็มันจะมีร้านอยู่ตรงสามเหลี่ยมนะครับ ตลาดเช้าสามเหลี่ยม ซึ่งเป็นร้านประจำผมนี่แหละ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าวันนี้จะได้ของมือสองอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเดินทางกันเลยนะครับ แล้วก็มาถึงร้านขายของมือสองนะครับ ก็มีของให้เลือกเยอะเลย เดี๋ยวเราจะดูว่าวันนี้เราได้อะไรนะครับ สำหรับผลประกอบการวันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากว่าของที่ตามสเปคเราอยากได้มันน้อย อันนี้ที่ได้มาก็คือนาฬิกาของเสี่ยวหมี อันนี้น่าจะเสี่ยวเสี่ยวหมีเสี่ยวหมี แบรนด์สัตว์ ก็ดูจากสภาพแล้วก็จุดชาร์จยังโอเคอยู่ทำความสะอาดนิดหน่อย ส่วนที่ทำให้เห็นได้ว่ามันเป็นของเสี่ยวหมีก็คือมีสัญลักษณ์เสี่ยวหมีอยู่ตรงนี้ โฟกัสหน้าฉัน สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ แล้วก็แถบบาร์โค้ดด้านข้าง เราจะเห็นกันอยู่ เอ่อส่วนสายน่าตัวนี้เป็นสายน่าจะสายเทียบ แต่โดยรวมก็ยังถือว่าใช้งานดีอยู่ แรงอยู่ ก็เอาไปทำความสะอาดแล้วก็ เทสหาสายชาร์จด้วย เพราะว่าตัวนี้ก็ ก็ยังเป็นแม่เหล็กที่ดีอยู่ ก็ถือว่าแมกเนตใช้งานได้ดี โดยรวมก็อันนี้เป็นเศษเหล็กที่เป็นของกองกองมาเฉยเดี๋ยวแค่แค่ออกก็น่าจะใช้ได้เหมือนเดิมแหละ ส่วนหน้าจอหน้าจอหน้าจอมีเบลอร์นิดนึงเป็นมุมฟ้าเป็นขอบฟ้าๆตรงช่วงนี้ ก็โดยรวมถ้าแบตไม่เสื่อมก็น่าจะใช้ได้ เพราะว่า จากร้านนี้ผมก็ได้ของมาเยอะอยู่อย่างตัวนี้นาฬิกาของมี่โบ ตัวนี้ ได้มาในราคาในราคาที่อยู่ที่ไม่อยู่ที่ สามแบงค์เขียว ตอนแรกไม่ติดตัวนี้ไม่ติด ก็เลยไหนๆก็ไม่มีอะไรเสียละทำความสะอาด connector ตัวนี้แล้วก็ไม่ติด ซื้อสายชาร์จมาใส่ไม่ติด ก็เลยเห็นน็อตตัวนี้น็อตสี่มุม ก็เลยแกะแล้วก็ เอ้ย มันเป็นบอร์ดที่เป็นบอร์ด บอร์ดเอเขาเรียกนะ บอร์ดที่เป็น connector คล้ายๆ pin แบบเนี้ยแต่แตะกันเฉยๆก็เลยทำความสะอาดดู แล้วผลสรุปก็คือก็สภาพนี้ติดใช้งานได้ปกติ มีหน้าปัดให้เลือก ทำการแจ้งเตือนได้ปกติ มีเมนูฟังก์ชันมีอะไรบอกหมดอันนี้ก็ลื่นไหล touch screen แต่ว่าลื่นไม่มีสะดุดเลย ก็สามแบงค์เขียวสำหรับส่วนตัวก็เป็นอะไรที่โอเคสำหรับผลประกอบการวันนี้ก็ เป็นที่น่าผิดหวังอยู่ที่ได้มาแค่ตัวนี้ ซึ่งต้องไปหาสายชาร์จอีก เอ่อน่าจะต้องได้สั่งสายชาร์จมาเพื่อทดสอบดู ถ้าไม่ได้ก็คงขายราคาซาก เพราะที่ที่ห้องยังมีนาฬิกาอีกสองตัว ซึ่งเป็นของหัวเว่ยรุ่นเก่าเก่ามากอ่าของโฮโฮโน โฮโนแบนอะโฮโนแบน ซึ่งมันมีติดแค่ตัวเดียวได้มาสองตัว ก็ตัวละ หนึ่งแบงค์เขียวแล้วก็เหรียญสิบ หนึ่งเหรียญ ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคอยู่ ก็เราไม่ได้หวังอะไรมากอยู่แล้ว เราแค่ขอหวังแค่ว่า พอถ้ามันใช้ไม่ได้อาจจะขายขายเป็นซากไปเผื่อมีคนมีกำลังเอาไปต่อ เพราะว่าไม่ใช่ว่าไฟไม่เข้านะ แต่ว่ามันไฟเข้าแต่แบตไม่เก็บตัวหนึ่งก็ เอาตามนั้นสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ ในช่วงเช้าของทุกวันแล้วถ้าถามว่าปกติทำอะไรก็จะไปขับแก๊ปบ้างหรือ ไปหา รับงานถ่ายรูปอะไรต่างๆ ก็ในกิจวัตรช่วงเช้าก็จะเป็นตามนี้ก็คือตื่นมาอาจจะซ่อมรถหรือไม่ก็ทำอะไรต่างๆ แต่เมื่อวานได้เฮ้ยไม่ใช่วันวันนี้ได้ซ่อมรถก็เลย อ่ะก็ถือว่าถ่ายเอาแล้วกัน ส่วน ช่วงบ่ายๆก็คงไม่มีอะไรมาก ก็ทำงงทำงานอะไรตามปกติตามสไตล์คนว่าง อ่าโอเคแล้วค่อยเจอกัน